สวัสดีค่ะ ดรีมมาเที่ยวที่เขื่อนคีรีธารนะคะ ในจังหวัดจันทบุรี และที่ดรีมนั่งอยู่ตรงนี้คือเรือนอินทนิลรีสอร์ทนะคะ และบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงนั้น ตามไปดูกันค่ะ
Start locking eyes, oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control.
ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอฝากเรือนอินทนิลโฮมสเตย์ไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้าพักแบบ Exclusive หรือพิเศษสุดๆนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจดีไปไหนดีได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวดีจะเป็นคนติดต่อประสานงานให้เองนะคะ ขอบคุณค่ะ